เตา Coleman Power Max นะเป็นเตาสองหัวนะครับ วันนี้ จะมี อะแดปเตอร์ สายต่อนะครับ สายต่อเตานะครับ เป็นสายรุ่นนี้นะครับ เป็นสายรุ่นใหม่ ของเดิมเนี่ย ก็เคยทำไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันพิเศษกับ จากของเดิมยังไงนะครับ เตานี้นะครับจะมี ศรลมนะครับอยู่ ข้างใน นะครับเป็นศรลมคล้ายๆกับศรยางรถยนต์ นะครับ มีทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้าง สายรุ่นก่อนเนี่ยเราจะต้องถอดเอาศรลม ตัวนี้ออกทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ใส่สายต่อกับข้อต่อเข้าไปแล้วก็ไปต่อกับถังปิกนิกนะครับ แต่ว่า สายชุดใหม่วันนี้เนี่ยเราไม่ต้องถอดศรลม นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะเดี๋ยวจะแสดงวิธีการต่อนะครับ สายรุ่นใหม่นี้เมื่อได้มาสามารถต่อเข้า ได้อย่างง่ายดายนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะก็ แกะสายออกนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะ ต่อเข้าไปนะครับ หมุนเข้าธรรมดานะครับ ทั้งสองข้าง นะหมุนให้แน่นด้วยมือ นะครับไม่ต้องใช้ประแจ อะไรขันทั้งสิ้นนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ต่อเข้ากับ ถังปิกนิก นะ ถังปิกนิกก็ปกติก็เป็นเกลียวซ้ายอยู่แล้วนะครับก็หมุนเข้าให้แน่นนะครับ แค่นี้ก็พร้อมที่จะใช้งานได้ อ่านี่ครับสายต่อนะครับ ต่อเข้าหาเตานะ เดี๋ยวมาลองจุดกัน ก็เราก็ต้องเปิดแก๊สก่อน เตานี้จะมี เอ่อเตาเราจะมี ที่จุดไม้โตอันเดียวนะครับ หนึ่งอันก็จุดได้ทั้งสองเตานะครับ ไฟแรงนะครับไฟลั่น เราหลีได้ สะดวกครับสำหรับสายรุ่นนี้นะเราก็สามารถต่อ เข้ากับข้อต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้อง หมุนเอาศรลมออกเหมือนสายรุ่นก่อนนะครับก็ผู้ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องไปยุ่งยากในการถอดศรลม ในการหาอุปกรณ์ถอดศรลมนะครับจริงๆแล้วการถอดศรลมก็ไม่ยากนักนะฮะถ้ามีอุปกรณ์แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์เนี่ยก็จะลำบากสักนิดหน่อย หลายคนอาจจะไม่สะดวกนะอยากจะซื้อไปซื้อสายต่อไปแล้วก็ต่อใช้งานได้เลยนะครับ ลองทิ้ง นะครับ เตารุ่นนี้ก็ดีนะครับไฟแรงดี นะครับ เหมาะกับการออกแคมป์นะครับ